สวัสดีครับ ช่อง Rajamahamune เรื่องลี้ลับ EP 7 วันนี้จะนำท่านมาติดตามประวัติความเป็นไปเป็นมาในการสร้างพระใหญ่บึงกาฬ หรือพระพุทธสิกขีมงคลสมัย ขนาดหน้าตัก 39 เมตร สูง 69 เมตร และยังไม่รวมความสูงของฐานอีก 19 เมตร ความสูงโดยรวมก็ประมาณเกือบ 90 เมตรนะครับ ถือว่าเป็นพระใหญ่ที่สุดในจังหวัดบึงกาฬ ผมก็ขอเกริ่นนำประวัติความเป็นไปเป็นมาก่อนที่จะได้สร้าง ผมได้มีโอกาสนำลูกแก้วจักรพรรดิลูกแก้วเจ็ดสีประจำตัวของผม ไปถวายพระอาจารย์บารมีที่พระธาตุผาซ่อนแก้ว และก็ได้ลูกแก้วลูกที่สองที่ป่องดอนจันทร์พันพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย พร้อมกันนั้นได้มีน้องอีกคนหนึ่ง ลูกแก้วสีชมพูในปลายปี 63 และต้นปี 64 ได้นำไปให้หลวงพ่อดูและหลวงพ่อสัมผัสได้พูดไว้ว่าฤาษีใหญ่ฤาษีใหญ่จะได้สร้างพระใหญ่มากนะ ช่วยพระองค์หนึ่งสร้างพระใหญ่ ซึ่งใหญ่มากและก็จะทำสำเร็จด้วย ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้นะฮะว่าจะได้มีการสร้างพระใหญ่บึงกาฬหรือว่าพระพุทธสิกขีมงคลสมัยองค์นี้ ตัวผมเองไม่เคยรู้จักพระอาจารย์สมัยและวัดอมรพัฒน์เลย ไม่เคยมาร่วมงานที่จังหวัดบึงกาฬเลย จนอยู่มาวันหนึ่ง ผู้กองสุรนันท์ซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจเกษียณอายุราชการจากด่านตม.หนองคาย เคยร่วมสร้างพระเทหล่อพระศิวลีด้วยกันกับผม ได้มาชวนให้ผมเข้ามายังวัดอมรพัฒน์บอกว่าปูปูปูเขาจะสร้างพระใหญ่นะที่จังหวัดบึงกาฬหน้าตักใหญ่มากเลย เห็นมีญาติธรรมผมเขาบอกว่าพระอาจารย์สมัยจะสร้างพระใหญ่ที่จังหวัดบึงกาฬผมเห็นปู่ชอบสร้างพระก็เลยจะมาชวนไป เขาจะมีพิธีการบอกกล่าว เปิดภูมิวัดภูมิวาในวันที่ 22 มกราคม 2565 เนี้ยปู่ไปด้วยกันกับผมนะ เราไปนอนกันที่วัดอมรพัฒน์จังหวัดบึงกาฬผมก็เลยได้มารู้จักกับพระอาจารย์สมัยและวัดอมรพัฒน์เป็นครั้งแรก โดยที่มีเหตุว่าให้ผมได้มาร่วมงานเบิกภูมิวัดเพื่อที่จะสร้างพระใหญ่ พระใหญ่บึงกาฬนะ ก็เลยกำเนิดเกิดขึ้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พอผมได้มาพบพระอาจารย์ ก่อนที่ผมจะลาพระอาจารย์กลับ หลังจากเสร็จพิธีบวงสรวงแล้ว เปิดภูมิวัดภูมิวาเพื่อจะสร้างพระใหญ่แล้ว พระอาจารย์ก็เลยเล่านิมิตให้ผมฟังว่า ท่านนิมิตเห็นลูกแก้วทั้งหมด3ลูกที่จะมาช่วยในการสร้างพระใหญ่บึงกาฬ โดยมีลูกแก้วสีดำ ซึ่งเป็นของตัวท่านเองมีผู้นำมาถวายท่าน และท่านก็บอกว่าจะมีลูกแก้วอีก หนึ่งลูกก็คือ ลูกสีเขียว เป็นลูกสีเขียวและอีกลูกหนึ่งจะเป็นลูกสีชมพูในวันนั้นผมก็ได้พกลูกแก้วประจำตัวของผมเป็นลูกแก้วจักรพรรดินะฮะ ในลูกเดียวมี7สี พอท่านเล่านิมิตให้ผมฟังเท่านั้นแหละครับ ผมก็เลยล้วง เอามือล้วงย่าม ในกระเป๋าผม นำลูกแก้วออกมาถวายท่านเลย ท่านก็บอก โอ้ เอางี้เลยเหรอฤาษี ผมก็บอกว่าผมขอโมทนาบุญกับพระอาจารย์นะครับ เพราะพระอาจารย์จะสร้างพระใหญ่ขนาดนี้ จำเป็นต้องมีลูกแก้วที่มาร่วมสร้าง ตามที่พระอาจารย์ได้นิมิต ว่าจะมีลูกแก้วทั้ง3ลูกมาช่วยพระอาจารย์สร้าง แต่ว่าลูกสีชมพูนั้นผมต้องขอปรึกษาเจ้าของลูกแก้วเขาก่อน เพราะผมรู้จักว่ามีน้องคนหนึ่ง ได้ลูกแก้วสีชมพู เป็นเจ้าของอยู่ผมต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะพร้อมที่จะนำมาถวายเพื่อร่วมสร้างพระใหญ่บึงกาฬไหม จากวันนั้น ผมก็ได้นำความ ไปบอกน้อง ก็คือคุณอินนะ นางสาวปทุมมาวดีชมเชี่ยวชาญหรือคุณอิน ที่ได้รู้จักกับผมซึ่งเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ที่ร่วมสร้างบารมีด้วยกันมา พวกเราได้นำลูกแก้ว7สีหรือลูกแก้วจักรพรรดิพร้อมด้วยลูกสีชมพู และเครื่องค้ำของคุณ น้อมนำมาถวายแด่พระอาจารย์สมัย เพื่อ เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างจากนั้นก็มีการสร้าง ศาลหลักเมือง บาดาลโดยหลวงปู่เจริญจากถ้ำปากเปียง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงราย แล้วก็มีการสร้าง ปู่เออลือและปู่คาถาซึ่งเป็นผู้ดูแลในวัดอมรพัฒน์ มีการปั้นองค์พญานาค บริเวณ หน้าองค์พระใหญ่บึงกาฬ หรือพระพุทธสิกขีมงคลสมัย นะครับนี่รูปที่ท่านเห็นนี่ก็คือเจ้าปู่เอลือกับปู่คาถา ผู้เป็นเจ้าที่ดูแล ในสถานที่ตรงนี้นะครับ สถานที่ของเราก็มีการจัดเตรียมนะ มีการคูนดิน เพื่อที่จะรองรับ พระใหญ่บึงกาฬ พระพุทธสิกขีมงคลสมัย โดยมีการ เจาะ ทดสอบนะทดสอบตัวอย่างดินนำไปให้ห้องแลบ ทำการทดสอบ
เออต้องกบไว้ไม่เดี๋ยวดินมันสไลด์มันจะ
ในการรับน้ำหนัก แล้วก็นี่เป็นการทดสอบของเราเองนะเพื่อดูว่าชั้นดินเป็นอย่างไร
ลำบาก
น้ำใต้ดินในดินมีมากขนาดไหน
อากาศไง
จะต้องใช้ปอกเหล็กปอกแคสซิ่งในการกดกันน้ำและก็ หาวิธีในการที่จะเทเสาเข็ม ให้ดีและมีคุณภาพมากที่สุดนะครับเป็นการ ทดสอบดูว่าชั้นดิน แต่ละความลึก
น้ำมันขึ้นไง
เป็นอย่างไรแล้วก็จะแก้ไขปัญหาอย่างไรในขณะการทำงานเจาะทำเสาเข็มเจาะนะเพราะเสาเข็มเจาะขนาดไดมิเตอร์ 40 เซนติเมตร มีเหล็กเส้นยืนทั้งหมด 8 เส้นนะเป็นเหล็กข้ออ้อยขนาด 12 มิล แล้วก็สไปรัล ขนาด 9 มิลลิเมตรนะ
อืม
ใช้เข็มทั้งหมด 490 ต้นนะจากการคำนวณ
ต้องกบนะเดี๋ยว
ของวิศวกร
อะไรมาตกนี่
และผู้ออกแบบได้ทำแบบออกมา
เออหมาแมวตก
ล่าสุดก็มีใช้เสาเข็มเจาะทั้งหมด 490 ต้นนะฮะไดมิเตอร์ 40 เซน ความลึกอยู่ที่ 12 เมตรถึง 13 เมตรนะฮะ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการทำงานนะครับ แล้วก็เมื่อถึงเวลาประกอบศิลาฤกษ์ในวันเสาร์ที่ 16 มีนาคม ที่ผ่านมา เวลา 9:56 น.ก็ได้มีการประกอบพิธี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ประธานฝ่ายฆราวาสและประธานฝ่ายสงฆ์ ก็เป็นหลวงพ่อเท วัดเซกานะฮะหลวงปู่เท มาจากวัดเซกา แล้วก็ มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมในงานมากมายนี่ก็เป็นการเจาะเสาเข็มเสาเอกเสาโท และเสาตรีนะครับในวันนั้นโดยทำการเจาะทั้งหมด3ต้นนะมีการเทคอนกรีตเสาเข็ม เสาเอกเสาโท และเสาตรี ในวันนั้น นะครับ มีการประกอบพิธีอย่างยิ่งใหญ่ครับในการสร้างพระใหญ่บึงกาฬในครั้งนี้ พระพุทธสิกขีมงคลสมัย ขนาดหน้าตัก 39 เมตรความสูง 69 เมตร รวมฐานด้วยก็ 88 เมตร หรือเกือบถึง 90 เมตรนะฮะเพราะเกตของหลวงพ่อใหญ่บึงกาฬเนี่ยจะสูงมากนะฮะแล้วก็ มีการจากนั้นก็มีหลังจากประกอบศิลาฤกษ์แล้วเราก็ได้ทำการ เจาะเสาเข็ม ไปแล้วทั้งหมดนะตอนนี้นะครับ18 ต้นนะฮะ รวมทั้งเสาเอกเสาโทและเสาตรีด้วย เสาเข็มทั้งหมดมีทั้งหมด จำนวนทั้งหมด 490 ต้นนะครับ มีทั้งหมด 490 ต้น ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพเสาเข็มที่ยังมีเหลืออยู่อีก 472 ต้นนะครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่วัดอมรพัฒน์ บ้านดงหมากยาง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ เข้าทางท่าไคร้นะฮะก็คือเลยศูนย์ราชการไปนะครับ เลยวัดท่าไคร้ไปนะครับ พอถึงโค้งก็ยูเทิร์นฮะยูเทิร์นเข้าซอยข้างศูนย์ราชการ ขับตรงเข้าไปเรื่อยๆนะฮะผ่านสวนยางเข้าไป ก็จะเจอวัดอยู่วัดหนึ่งตรงสามแยกแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ ตามทางเข้าไปเรื่อยๆ จะมีป้ายวัดอมรพัฒน์บอกอยู่นะครับ ก็จะถึงวัดอมรพัฒน์อยู่ในป่าช้าบ้านดงหมากยางนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาจากอำเภอบุ่งค้าก็สามารถเข้าทางบ้านท่าโพนะฮะโรงเรียนบ้านท่าโพนะฮะเข้าซอยตรงนั้นได้เลย ก็ขับตรงไปเรื่อยๆ ผ่านบ้านดงหมากยาง จนมาถึงวัดก็เลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายก็ตามป้ายวัดอมรพัฒน์เข้าไปเรื่อยๆเลยครับ ก็จะไปเจอวัดนะฮะแล้วก็ส่วนในการออกแบบนั้นคณะผู้ออกแบบก็ได้ทำการปรึกษาหารือ แล้วก็มีการออกแบบบัวฐานองค์พระมีการสแกนองค์จริงนะฮะโดยเอาแบบนะฮะแบบนี้คือมีองค์จริงนะฮะเป็นเนื้อทองโบราณนะฮะตีขึ้นมือนะฮะเป็นงานมือนะฮะตีขึ้นมือ ตีขึ้นองค์ด้วยมือนะครับ องค์จริงสวยงามมากครับ เราก็เลยมีการสแกนนะฮะสแกนจากองค์จริงขึ้นมาสร้างเป็นองค์ขนาดหน้าตัก 39 เมตร โดยได้ช่างเล็กจากพระธาตุผาซ่อนแก้ว ผู้รังสรรค์พระพุทธเจ้า 5 พระองค์วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะแล้วก็หลายๆ วัดที่ช่างเล็กได้รับงานอยู่นะครับ พร้อมกับทีมงานช่างชาตรีซึ่งเป็นช่างจากศิลปากรนะฮะเป็นจิตรกรช่างที่มีฝีมือ รับงานระดับประเทศมากมายนะครับ เป็นทีมงานที่ทางผมเองได้ประสานและติดต่อเข้ามา เพื่อมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชาวบึงกาฬในการสร้างพระใหญ่บึงกาฬพระพุทธสิขีมงคลสมัย ขนาดหน้าตัก 39 เมตร ความสูง 69 เมตร รวมฐานด้วยก็ประมาณ 88 เมตรถึง 90 เมตรได้นะฮะ ก็รอสรุปความสูงอีกทีนะฮะเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้ว เพราะว่าองค์จริงนั้นท่านมีเกศที่สวยงามมากครับ เกศยาวเรียวนะฮะ แล้วก็ คาดว่าต้องมีการ ติดสัญญาณไฟและสายล่อฟ้าบนเกศขององค์หลวงพ่อใหญ่บึงกาฬด้วย นี่ก็เป็นแบบทำ 3D นะฮะให้ท่านได้รับชม เพื่อ ได้รู้ว่าในฐานองค์พระมีกี่ชั้น มีการประกอบการเสริมเหล็ก การวางโครงเหล็กและองค์พระอย่างไรนะฮะ ภายในองค์พระก็จะมีลิฟต์1ตัวนะฮะเพื่อใช้ในการบำรุงรักษา แล้วก็เป็นการนำ วัตถุมงคลหรือพระบรมสารีริกธาตุเครื่องค้ำของคูณต่างๆ ขึ้นไปบรรจุ ขึ้นไปประดิษฐานไว้ภายในองค์พระ แต่ละจุดนะฮะแต่ละจุดที่ทางวัดจะกำหนดอีกทีหนึ่ง ก็ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างพระใหญ่บึงกาฬพระพุทธสิกขีมงคลสมัยได้ทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง Rajamahamune ด้วยนะครับขอบคุณครับ